นี้ประมาณสักหนึ่งพันเก้าร้อยล้านถ้าเราหารด้วยจำนวนผู้ประกันตน
ไม่ได้ด้วยเล่ห์
น้องเม็ดนุ่นยาดา
ที่สี่ล้านคน ตกคนนึงไม่ถึงแปดสิบบาทครับ
วิชาที่แม่ให้มาตั้งแต่เกิดไม่เคยใช้เลยจ้ะแม่
ค่าจ้างบริหารอ่ะ ผมผมกำลังไม่นับไม่นับไม่นับค่าจ้างเงินเดือนนะครับไม่ไม่นับผลประโยชน์นะครับจริงๆค่าจ้างเฉลี่ยต่อผู้ประกันตนหนึ่งคนไม่ถึงแปดสิบบาทผมคิดว่าเป็นอะไรที่ยอมรับได้สำนักงานเองก็ต้องมามองมิติอีกสามเรื่อง
ขอประทานโทษแม่แม่ทุกคนเลยนะจ๊ะถ้าเกิดวันนี้จะต้องเจอของดียาดา ทำใจหน่อยนะจ๊ะแม่จ๋า
สุมายามาขอขึ้นเป้า
มิติของความคุ้มค่าไหมมิติของการเข้าถึงผู้ประกันตนไหมนโยบายเรา
ประสาทรักบาสลอง
แล้วมันตอบโจทย์หรือเปล่า ซึ่งกระบวนการในการตั้งคำขอเนี่ยมันมีสาม step นะครับกว่าจะมาถึง
อดิเทพเล่นเรื่องอะไรวะ
ผมเลยบอกว่าจริงๆมันก็มีการกลั่นกรองความคิดในเมื่อห้าปีที่แล้วกับวันนี้มันไม่เหมือนกันที่ย้อนกลับไปห้าปีมันยังไม่มีไลน์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ไม่มีแกร็บไม่มีมือถือความแออัดหน้าสำนักงานมันจะเป็นยังไงพี่
สัมพุทธัสสะ
พอมาโรงอาหารปุ๊บมาติดต่อเยอะมันแออัดมันก็ต้องมีที่พักคอยอันนี้คือผมกำลังบอกว่าเรามีโครงการมีมีกระบวนการที่ค่อนข้างที่จะ
สามจบ
รัดกุมและเข้าถึงได้นะครับแต่แต่นะครับถ้าอันไหนที่เรายังไม่ดีพอเราพร้อมปรับปรุง
เรียกใคร
นี่ครับคุณผู้ชม
มึงเรียกใคร
เรียกของ
อ่า ฟัง
เรียกของ
อ่าตอนท้ายอยากจะพูดอะไรเราไปฟังดูกันแล้วกัน โทษนะครับขอโทษด้วยความตั้งใจนะครับที่ทำให้ผู้ประกันตนเนี่ยมีความกังวลนะครับบางคนอาจจะเกิดความไม่เข้าใจจนนำไปถึงความไม่มั่นใจนะครับหรือบางคนอาจจะไปถึงความผิดหวังตรงนี้เราเราต้องยอมน้อมรับแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องตั้งสติตั้งหลักให้ดีนะครับว่ากองทุนประกันสังคมไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งเป็นของประเทศไทยแล้วก็เป็นของคนไทยทุกคนนะครับ
หง รถ มังกร
พวกเราเป็นข้าราชการเนี่ยเราไม่ยอมรับนะครับที่จะเป็นผู้ร้ายนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะเป็นพระเอกนะครับเพราะว่าความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับกองทุนประกันสังคม
อีหงนี่บินเฉียวสักเข้าสิ
มันต้องเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วน
ผมว่ามันบินเฉียวอ่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยประโยคสุดท้ายของผมนะครับก็คือว่าอะไรที่เรารับมาในตรงนี้เราก็พร้อมจะปรับปรุงขอขอบคุณแล้วก็ขอโทษผู้ประกันตนนะครับ
ขอเรียนยืนยันนะคะในฐานะผู้บริหารปัจจุบันของสำนักงานประกันสังคมนะคะก็ยืนยันว่าสำนักงานประกันสังคมยังคงมุ่งมั่นนะคะที่จะให้ สิทธิประโยชน์กับผู้ประกันตนนะคะอย่างสุดกำลังความสามารถนะคะซึ่งต้องขอกราบขออภัยนะคะในข้อ
หลังหาลิเกนะมึง นึกออกเลย นึกถึงยายหน่วย
สามสิบมกราคม
ข้อที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะแต่ว่า
สองห้าหกเก้า
ยายหน่วยยายหน่วย
ยังไงก็ตามแต่นะคะทุกเสียงของท่านเนี่ยเรายินดีรับฟังนะเหมือนที่คุณสรยุทธ์ว่านะเราไม่ไม่บล็อก
ยายหน่วยอยู่นี่ ยายหน่วย นุ้ยอยู่นี่ ยายหน่วยข้างบ้านฉันยายหน่วยยายหน่วย
ช่องทางต่างๆเพราะว่าอันนี้เราถือว่าเราเราเปิด
ผัวมีเมียน้อยไม่กลับบ้านอ่ะ
ไม่ไม่ปิดค่ะแล้ว
นี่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 ที่วัดแค่วัดเนี่ย
ได้ค่ะเพราะว่าอันนี้ถือว่าจริงๆเนี่ยเป็น
แต่ยายหน่วยไม่ได้ใช้ขันน้ำอ่ะ
ท่านผู้กันตนอยากจะระบายเรื่องนโยบายอะไรนะเปิดให้เลยแล้วก็เราเรายินดีรับฟังนะคะมันจะได้ผ่อน
ยายหน่วยใช้หม้อข้าวไฟฟ้า หม้อข้าวกับน้ำเดือดแล้วยายหน่วยเอาไปถูออก
ทางน้องๆต่างจังหวัดที่เขาก็รอสิทธิ์ในการรับง่ายนะคะอันนี้ก็ยืนยันค่ะว่าสำนักงานประกันสังคมยังมุ่งมุ่งมั่นนะคะที่จะดูแลผู้ประกันตนอย่าง
อีวับแช่วับอีหนึ่ง เนี่ย ยายหน่วยชักปัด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  ตายตาหม้อข้าวเลย
เต็มกำลังความสามารถนะถือว่าเราเป็นครอบครัวกับท่านนะคะคือเราก็ดูแลแบบเรารู้ว่าค่ะว่า
ไฟช็อตติดยายหน่วยฮะ
โอ
กว่าท่านจะส่งเงินสมทบเข้ากองทุนเรานะคะ
มเพียง
ไอ้ผมก็พอเลยจะอม
มันก็เหนื่อยยากลำบากแล้วเราเองเนี่ยเราเป็นขนาดใหญ่เราก็พยายามที่จะให้การบริหารงานนะคะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะซึ่งประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นหรือกระแสต่างๆทุกวันนี้นะคะเรายินดีน้อมรับนะคะก็ให้ ขอให้ทางทุกท่านนะคะอย่าวิตกกังวลในเรื่องของการจ่ายสิทธิประโยชน์นะคะอาจจะช้าไปบ้างนะคะแต่ว่าช่วงนี้นะคะช่วงนี้การจ่ายนโยบายเราจะพยายามเร่งเต็ม
ขณะที่เมื่อวานนี้ รองศาสตราจารย์ดรสัทธรรมธรรมบุษดีกรรมการประกันสังคมฝ่ายเพื่อประกันตนทีมประกันสังคมก้าวหน้าพูดถึงประเด็นนี้แหละครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะที่อ้างอิงว่างบจากงบบริหารที่มาจ้างพนักงานไปแล้ว สามพันห้าร้อย ล้านเหลืออีก หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านหารเฉลี่ยจำนวนผู้ประกันตนตกคนละแปดสิบบาทเท่านั้น
โอ้ยไม่ใช่ว่ะคนละเรื่อง
คุยนอกจอเป็นคนเก่ง
จริงๆทั้งคู่เป็นคนเก่งมีความสามารถแต่พอต้องอยู่ในระบบราชการทำให้ต้องอธิบายอะไรแปลกๆแบบนี้
อืม
ซึ่งนี่ก็คือเหตุผลที่คุณฉัตรธรรมมองว่าประกันสังคมควรออกจากราชการคนเก่งจะได้ไม่ต้องมาทำงานที่ไม่ได้ใช้ความสามารถ
ดูท่าทางพระองค์ท่าน จะ ไม่ค่อยชอบผู้หญิง หรือ
แล้วพูดถึง economy of scale
ตัวฉันเองอาจจะไม่โดนตาต้องใจพระองค์ท่านถ้าเกิดว่าจะ
ว่ามันเป็นหลักเศรษฐศาสตร์พื้นฐานที่ไม่สามารถคิดหารเฉลี่ยต่อหัวได้ค่ะ
อืม
ตั้งใจเฉยๆโดยไม่ทำคาถาอะไร
โดยในความเป็นจริงการคิดเฉลี่ยต่อหัวว่าแปดสิบบาทต่อคนต่อปี
พระองค์ท่านก็คงจะไม่หลงกลฉันแน่
จริงๆควรจะมาไล่ดูว่าแต่ละงบที่ถูกใช้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพไหม
อย่างโบราณเขากล่าวเอาไว้ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ ก็ต้องเอาด้วยกล
อืม
อย่างเช่นงบปฏิทินเรื่องสูตรอย่างเรื่องสูตรเนี่ยก็มีคน
ไม่ได้ด้วยมนต์ ก็ต้องด้วยคาถา
inbox มาบอกตนเองว่าเขาก็ไม่ได้อยากได้
ช้างนี่แม่ให้มาตั้งแต่เกิดไม่เคยใช้เลยจ้ะแม่
อืม
ขอประทานโทษแม่ๆทุกคนเลยนะจ๊ะ
ท้ายสุดท้าย ขณะนี้เนี่ยเริ่มมีฉันทามติเมื่อวานนี้พรรคเพื่อไทยแถลงข่าวด่วน
ถ้าเกิดวันนี้จะต้องเจอของดียาดา
ค่ะ
เกี่ยวกับนโยบายยกเครื่องประกันสังคม
ทำใจหน่อยนะจ๊ะแม่จ๋า
แบบเข้มข้นเลยทีเดียว ถึงขนาดที่ จะให้บอร์ดประกันสังคมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานด้วย
ให้เลือกกันเอง
ก็ยังนำอยู่อันนี้ระบบเขตนะครับส่วนภาคอีสานเนี่ยต้องบอกว่างานนี้ต้องวัดใจสีน้ำเงินกับสีแดงครับ
ครับ
เพราะว่าสีน้ำเงินเนี่ยนำอยู่นำที่หกยี่สิบเจ็ดจุดหกสี่
อืม
ส่วนเพื่อไทยเนี่ยยี่สิบมาที่ยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสมรภูมิอีสานเนี่ยน่าจะเป็นจุดชี้ขาด
ครับ
นะครับ
เพชรโสภาดาวรวมใจ
ไล่ที่มาภูมิใจไทยมากน้อย
สามสิบมกราคม
หรือภูมิใจไทยจะแซงประชาชน
สองห้าหกเก้า
อีสานเป็นกอบเป็นกำซึ่งภูมิใจไทยต้องไปกินเพื่อไทยให้ได้
ครับ ครับ ครับครับอาจารย์
นะครับ ครับส่วนภาคใต้นิดเดียวนะพี่นะ
อาจารย์โทน ภาคใต้
ภาคใต้นี่
ภาคใต้
ออกมาเรียบร้อยแล้วครับประชาธิปัตย์สำรวจรอบนี้เนี่ย สี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปด นะครับสสเขต
อืม
นะครับ ก็นำจากพรรคอื่นเกินหนึ่งเท่าตัวเช่นเดียวกันครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับพี่
อาจารย์ย้อนกลับมาที่อีสานอาจารย์ทวนเรตติ้งของอีสานอีกทีสิครับว่าใครนำใครตามอยู่ที่เท่าไหร่อีสานอีสาน
ครับ ครับผม ครับพี่ ได้ครับพี่พรรคสีส้มตอนนี้อีสานเนี่ยนะครับรอบนี้ได้ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ดวงอาทิตย์ตกที่อาคารมหานคร ชั้น เจ็ดสิบแปด วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเก้า อย่างสวยเลยนะเห็นแม่น้ำเห็นดวงอาทิตย์ เห็นรอบกรุงเทพมหานคร
เจ็ดวันก่อนการเลือกตั้ง มีโพล
เมื่อวานไปเดิน เจ็ด ชั่วโมงกว่า
ยกสอง
ตั้งแต่บ่ายสองถึงสามทุ่ม ออกเดินทางจากบ้านไปกลับ
ครั้งที่หนึ่ง
เจ็ด ชั่วโมงกว่า
สำรวจทั่วประเทศ
เนี่ยไปอยู่วันนี้เป็นชั่วโมง
โพลอย่างหนึ่ง และอาจารย์
ไปรอตั้งแต่ห้าโมง
เป็นผู้อำนวยการนิด้าโพลคาดการณ์ว่า ภูมิใจไทยจะชนะ
เนี่ยคนละพันแปดพันแปดเป็นเงินเท่าไหร่
นิด้าโพลออกมาวิเคราะห์
คนละพันแปดนะ
นักท่องเที่ยวมากันเพียบ
ไม่ใช่ว่าถูกๆเนี่ย
คุณได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ต่างชาตินั่นแหละคนไทยน้อยมาก